เคยหรือเปล่าครับ เวลาเรา import เอาไฟล์ AutoCAD เข้ามาใช้งานใน SketchUp ข้อมูลบางส่วนไม่เข้ามา อย่างเช่น Dimension พวก Text ต่างๆ อย่างกรณีนี้นะครับอย่างเช่นผมไปที่ไฟล์ นะแล้วก็ import ไฟล์เข้ามา ผมอยากจะเอา ไฟล์ AutoCAD สักตัวหนึ่งเข้ามา ก็กดโหลดเข้ามาแบบนี้ กด close ออกไป ไปที่ Top View เห็นไหมฮะ grid Dimension ทุกตัวไม่เข้ามานะครับ อันนี้คือปัญหา เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการแก้ไขกันนะอ่ะผมกดตัวแทรกกลับก่อนนะครับ มาดูวิธีการแก้ไขว่าก่อนอื่นเราต้องทำการเซตแบบ AutoCAD อย่างไร เพื่อให้มันเข้ามาใน SketchUp ได้ไม่ยากครับ ไปดูกันอ่ะ ก่อนอื่นดูแบบนี้ผมไปที่ไฟล์ AutoCAD นะครับ เราเลือกเปิดไฟล์ตัวที่เราจะใช้งานอ่ะเอาขึ้นมาก่อน นะฮะ ตรวจสอบแบบนี้ไฟล์ SketchUp นะฮะ เวลามันจะเอาเข้าไปในตัวของมันเองเนี่ย เราควรทำให้ชิ้นงานตัวนั้นนะแตก นะครับ แตกหมายถึงว่า เป็น Object ที่ไม่ใช่เป็น style text หรือพวก text attribute อะไรต่างๆ ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะ อ่ะทีนี้มาดูกันก่อน ไฟล์ที่มันมีความซับซ้อนอย่างเงี้ยนะฮะ โดยส่วนใหญ่เขาจะเขียน ผมให้ดูแบบนี้กันนะ หัว grid เนี่ยเห็นไหมฮะ หัว grid เนี่ยถูกสร้างเป็น attribute box เออ นี่เป็น attribute box ตัวอื่นๆก็ถูกสร้างเป็น attribute box เหมือนกัน เพียงแต่ว่า สังเกตดูนะฮะ มันมีเงื่อนไขบางตัว อย่างเช่น style text เนี่ย style text บางตัวที่เป็นพวกตระกูล simplex พวกอะไรต่างๆที่มันเป็นเส้นบางๆแบบเนี้ย นะครับ เวลาทำการแก้ไขหรือปรับแต่งเนี่ย ตัวของมันแตกเป็น Object ง่ายกว่านะ ขอย้ำว่าง่ายกว่า บางตัวอาจจะไม่แตกก็ได้ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยจะง่ายกว่านะอ่ะ เรามา test ด้วยวิธีนี้กัน ก่อนอื่นนะครับ ไฟล์ที่เห็นนะ ผมจะวิธีของผมนะครับ ก็คือจะ เซฟไฟล์เป็น PDF เออ นะครับ แล้วจากนั้นก็ Import เข้ามาใน AutoCAD ใหม่ เพื่อให้มันทำการแตกข้อมูลต่างๆ เป็น Object ได้ง่ายขึ้น นะครับ เป็น Object ได้ง่ายขึ้น อ่ะ แต่ดูก่อนนะ ผมจะทำการ export attribute ก่อน ในนี้มันมีไฟล์ attribute อยู่หลายตัวเลย ขอย้ำแบบนี้ก่อนนะครับ ไปที่ Express Tool Express Tool น้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่ใช้นะครับ AutoCAD ที่เป็น LT นะ จะไม่มี Express Tool นะฮะ แต่ถ้าเป็น AutoCAD ทั่วไปมี Express Tool อยู่แล้วนะครับ กดไปที่ Express Tool ไปที่ Attribute Box หรือว่า Export Attribute เนี่ย คุมชิ้นงานไปแบบนี้ นี่นะครับ คลิกขวาครั้งเดียวฮะ รอสักครู่ มันจะทำการแตก Attribute ก่อนนะแตก Attribute ที่อยู่ในนี้ ทีนี้เราซูมเข้าไปครับเนี่ยฮะ มันจะแตกมันแบบนี้ หลังจากดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วมันกลายเป็นตัว text ธรรมดา อันนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ดูก่อน ที่ผมบอกเนี่ย อันนี้คือ simple พวกตระกูลเราเรียกว่าเป็น simplex นะ simplex หมายถึงว่าเป็นพวกตระกูลที่ตัวหนังสือเนี่ยมันระเบิดได้ง่ายนะฮะ ผมให้ดูแบบนี้ ถ้าอยากจะตรวจสอบว่าตัวนี้เป็นสไตล์อะไร เราลอง export นะ export ธรรมดาอะไปที่ home ก่อน ผม export ธรรมดาเนี่ยนะฮะ แตกไปเนี่ย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกขวา แล้วก็เปิด QP ขึ้นมาผมคลิกไปที่ตัว text ตัว text จะบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นตระกูลไทยsimple อ่ะผมไม่ไปดูแล้วกันว่าเป็นตัวฟอนต์มันคืออะไร ผมจะเอาตามนี้ ผมก็คลิกไปที่ตัว A เนี่ยฮะ แล้วผมคลิกขวา ผมกด select similar นะครับ การกด select similar เนี่ยนะฮะ มันก็จะทำการเลือกสไตล์ตัวที่มันเหมือนกันกับของเขาเนี่ยเนี่ยฮะ เหมือนกันเนี่ยนะทั้งหมดนะฮะ ผมไปที่ annotate แล้วผมเอาไปใส่สไตล์นะครับ หานะครับไทยซิมเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง นี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะ โอเคแล้วนะ ทีนี้ไปตรวจสอบดูใหม่ ตัวนี้มันยังไม่เป็นนะฮะ เห็นไหม ตัวพื้นเนี่ย พวกพื้น PS เนี่ย คลิกไปที่ตัวของเขาใหม่ คลิกขวา แล้วก็เลือกใหม่นะครับ select similar ทั้งหมดนะที่มันอยู่ในตระกูลเนี้ยก็จะเลือก แล้วก็ไปใหม่ครับ กดตรงนี้แล้วก็เลือกไทยซิมใหม่ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นตัว S แบบนี้ โอเคนะ เข้าใจนะ ตามทันนะครับ โอเค ผมก็ซูมลงมาแบบนี้ครับ ผมก็ได้ข้อมูลแบบนี้แหละ ทีนี้ผมจะทำเป็น PDF ผมมีกระดาษครับ ผมคลิกขวาที่ตัวงาน ผมไปที่ from template ใครไม่มี template เก็บค่าเริ่มต้นนะ เข้าไปดาวน์โหลดในห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับเพจห้องเรียนออนไลน์นะครับ อันนี้เป็นห้องเรียนเฉพาะนะครับ ใครที่หาไม่เจอก็ถามแล้วกัน ผมจะเก็บพวกไฟล์ต่างๆ ไว้ตรงหัวข้อไฟล์เนี่ยนะฮะ กดเข้าไปนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ มันมี template เก็บค่าเริ่มต้นอะไรต่างๆ ที่ใช้งานอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับสมาชิกห้องเรียนออนไลน์โอเค ไปดูกันนะครับ ผมจะเอากระดาษนะ ผมกดไปที่กระดาษนะ ผมกด Open ขึ้นมา แล้วผมก็เลือก A2M ผมอยากจะใช้ A2M ไม่ใช่ฮะ ผมก็กดโอเคไป A2 จะมานะครับ มาที่ตรงนี้ ผมดับเบิลคลิกไปที่ A2 ซูม X10 ขึ้นมานะครับ ขยับชิ้นงานมาแบบนี้ ผมไปที่ isolate คลิกซ้ายที่ isolate นะครับ แล้วก็เลือก isolate ครับ คุมตัวงานแบบนี้ครับ คลิกขวาไป มันจะทำการปิดขยะต่างๆที่อยู่ในนั้น จากนั้นผมกด zoom X10 ครับ ก็ให้มันมาเป็นแบบนี้ ดับเบิลคลิกข้างนอกครับ นี่นะฮะ ล็อกเลย ทีนี้จริงๆแล้ว PDF ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Center หรือพอร์ตอะไรมากมาย ต้องการให้เป็น PDF แค่นั้นพอ นะครับ จากนั้นก็ไปที่เครื่อง plot เลยครับ Ctrl P ก็ได้ อ่ะ คลิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือก DWG to PDF ครับ นี่นะฮะ ผมกดตรงนี้นะครับ ผมเลือก extend นะ ผมติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ apply ผม preview เลยนะครับ มันตัวงานตัวกระดาษมันก็จะออกมาประมาณนี้ อ่ะ นี่นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาผมกดพอร์ตเลยนะครับ ในเนี้ยผมมีชื่อตัวงานเก่าผมอยู่ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นกดเซฟทับเลย หรืออยากจะเซฟเป็นชื่ออะไรก็เซฟไป ขอให้จำไม่ได้แล้วกันนะครับ กดเจ็ดไป เรียบร้อยนะครับ มันก็จะโชว์สไตล์ของมันออกมาเป็นแบบนี้ อย่าลืมนะทำตามขั้นตอนให้ครบนะครับ ไม่อย่างนั้น Dimension พวกอะไรต่างๆอาจจะไม่เข้ามาก็ได้ ผมปิดออกไปนะ ปิดไปนะครับ ปิดไปครับ ผมเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา นี่ฮะ เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเลย ไปที่หน้า Home ไปที่ Insert ครับ นี่ แล้วกดที่ PDF เลยนะครับ แล้วก็กดที่ไฟล์ PDF Open ขึ้นมา นะครับ กด Open ขึ้นมา ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องสเกล เดี๋ยวมาปรับสเกลทีหลังฮะ เดี๋ยวมาปรับสเกลให้มันได้ทีหลังนะ โอเค เราจะได้ไฟล์งานขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการระเบิดเลยนะครับ ใช้ export x enter ก็ได้ หรือ export ธรรมดาก็ได้ระเบิดไป จะเห็นว่าชิ้นงานมันเป็นเส้นแบบนี้ฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะ มันแตกแบบนี้ ถ้ามันแตกแบบนี้ dimension แตกแบบนี้นะ เข้าไป 100%เออ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ โอเค ผมก็ขยับเข้ามาแบบนี้นะฮะ ผมจะเข้าสเกลก่อนเลย คุมตัวงานไปแบบนี้นะครับ SC นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกจุดที่จะใช้เป็นจุดอ้างอิง ผมจะใช้จุด1,600เพื่อเทียบตัวเลข1,600นะครับ ผมก็คลิกไปตรงนี้ปึ้ง แล้วก็กด reference ครับ นี่ แล้วก็กดที่จุดเดิม แล้วก็ลากมาที่ปลายเส้น1,600ครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ป้อนค่า 1.6 นั่นแหละไอ้1,600ผมเรียกเป็น1,600นะ จริงๆมันคือเมตร1.6 เมตร อ่ะ กด enter ไป นี่ ให้มันเข้าสเกลครับ เรียบร้อย ตรวจสอบว่ามันได้ 1.6 เมตรจริงหรือไม่นะครับ ไอ้ที่มันแตกๆไม่มีอะไรนะ ไฟล์ต้นแบบมันซ้อนกัน มันก็เลยเป็นแบบนี้เฉยนะ ไม่ต้องไปซีเรียส ผมก็จับไปดูเลยเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ ซูมเข้าไปดูได้ เห็นไหม 1.6 แสดงว่าสเกลได้แล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสเลย ซูม extend ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ ได้ไฟล์ตัวนี้นะ จากนั้นไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็กด save as ฮะ ไฟล์ตัวนี้คือไฟล์ที่เราได้แล้ว ผมเซฟทับกลับเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะฮะ ผมเซฟทับกลับเข้าไปตรงนี้นะ หรือเพื่อนๆจะตั้งไฟล์ใหม่ก็ไม่ว่ากัน ผมกดเซฟไป กด yes ไป เอาละทีนี้ไปดูกันครับที่ SketchUp นะ ไปดูที่ SketchUp นะครับ ไปที่ไฟล์ ไปที่ Import ครับ ให้แน่ใจว่าตัวนี้เป็นไฟล์ CAD นะครับ ตัวเนี้ยที่เซฟขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย คลิกเข้าไป ไปที่ Option ครับ ตั้งค่าตัวนี้เป็นเมตรฮะ ให้เป็นเมตรนะครับผม ที่เหลือตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ฮะ ถ้าใครหาไม่เจอเนาะ ต้องเปิดที่ DWG นะ นี่นะฮะ แล้วกด Import เลย นะครับ กด close ออกไปนะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Top View เช็คก่อนเด้อนี่นะฮะ เราก็ซูมขึ้นมาไอ้1,600อยู่ตรงนี้ ไปที่ Dimension เลย แตะโบ๊ะก็ให้ เห็นไหมฮะ เป๊ะเลย เรียบร้อย เข้ามาไหมครบฮะ เนี่ยฮะ Dimension อะไรต่างเข้ามาครบเลยนะครับผม เห็นไหมโอเคนะ จากนั้นเพื่อนๆน้องๆก็สร้างตามนี้ได้เลย อันนี้เป็นเทคนิคนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกัน ส่วนใครที่อยากจะโหลดไฟล์ template เก็บค่าเริ่มต้นอ่ะมันจะมีอยู่ในสำหรับห้องเรียนออนไลน์เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ส่วนใครอยากจะสั่งซื้อคอร์สเรียนนะครับ คอร์สเรียนตามวิดีโอนะครับ หรือสนใจเรียนคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนผ่าน TeamViewer ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 หรือเบอร์โทรศัพท์ 0985098861 นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป สวัสดีครับ